สวัสดีครับ มาพบกับ BMW 530e Plug-in Hybrid ปี 2020 ตัวนี้เป็นเบนซินบวกไฟฟ้านะครับ ราคาขายอยู่ที่ 1,490,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 ปลายๆครับ 6 ปีหรือว่า 72 งวด รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนน็อตไม่มีขยับครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ ระบบถุงลมรอบคัน เบาะปรับไฟฟ้า memory เบาะสภาพใหม่กริบครับ เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 กิโลเมตรนะครับ ประกันศูนย์หรือว่า bsi ยังเหลือนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็หายห่วงเลยครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะกุญแจครบ 2 ดอก book service ครบ ออปชั่นจัดเต็มจอกล้องถอยรอบคัน ไมล์ 72,000 กิโลเมตรเท่านั้น สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ โทร 061-443-2829